สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องปุ้ย Story ครับเจอกันเหมือนเดิมตอนนี้ก็9โมงตรงนะครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ 12 ทำไมผมต้องใส่แมสปิดจมูกด้วยฮะ ผมจะมาที่ตลาดนัดนะครับเป็นตลาดใหญ่ประจำเดือนนะครับจะมีทุกๆเดือนในวันที่ 12 กับวันที่ 3 ฮะ ก็เหมือนตลาดคลองถมตามเมืองใหญ่ทั่วๆไปนี่แหละครับแต่วันนี้ตั้งใจที่จะมาดูต้นไม้นะครับไปเสริมที่สวนหน่อยนะครับยังขาดพวก ไม้ผลบางอย่างนะครับไม่รู้จะมีหรือเปล่า ใส่แมสในแบบนี้หลายๆท่านอาจจะรู้สึกงงว่าเอ๊ะนะครับพี่ปุ้ยนะครับทำไม ในเมืองใหญ่นะครับที่พัทยาหรือว่าหลายๆจุดอย่างเงี้ยทำไมเขาถึง ไม่ใส่แมสไม่ใส่อะไรกันแล้ว ในเดือนที่แล้วเนี่ยผมไปที่พัทยารู้สึกว่าประมาณสักไม่ถึง 20% นะครับคนที่สวมแมสนะฮะนอกนั้นก็ไม่ใส่กันเลย นี่คือความแตกต่างนะครับระหว่างเมืองใหญ่กับบ้านนอกบ้านนาแถวๆนี้ คือผู้คนเนี่ยก็ยังคงใส่นะครับผมเคยมาเดินตลาดวันที่3เนี่ยรอบนึงไปแล้วนะครับ รู้สึกว่าประมาณ ตีไว้ประมาณเกินครึ่งแหละครับที่ใส่จำนวนน้อยที่ไม่ใส่ นี่อาจจะเป็น เขาเรียกว่าเป็นค่านิยมบางสิ่งบางอย่างนะครับ คนแถวๆต่างจังหวัดอาจจะรู้สึกว่า มันยังอันตรายอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่ความจริงแล้วตามเมืองใหญ่ตามที่ที่ชาวต่างชาติเยอะๆเนี่ยน่าจะอันตรายกว่าไหม แต่ก็ไม่รู้นะฮะอันนี้ก็คือคงแล้วแต่เพราะว่าเขาก็ประกาศแล้วว่า ไม่ต้องใส่ใช่ไหมล่ะนะฮะแต่ผมก็ใส่เอาไว้ชัวร์นะครับก็ไม่อยากจะทำตัวให้มันแตกต่างจากเขา เดี๋ยวผมจะไปดูต้นไม้นะครับไม่รู้ว่าจะได้อะไรบ้างหรือจะไม่ได้เลย <laughs> ตลาดนัดนะครับก็นานเนิ่นนานมาแล้วนะครับที่ไม่มีโอกาสได้ไปนะครับเป็นตลาดนัดใหญ่ในตัวอำเภอเดี๋ยวไปดูกันครับ